สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ชื่อว่าเหรียญของรักของหวงแต่นำธนบัตรมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ธนบัตรที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ก็เป็นแบงค์พันนะคะ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมี การลงคลิปแบงค์พัน สักเท่าไรนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเบี้ยนะคะ ถ้าว่านำมาลงคลิปแสดงว่าเราต้องเก็บเลยนะคะ ถ้าลงคลิปเสร็จก็ต้องเก็บไว้ ไม่นำไปใช้ใช้เพราะถือว่ามันอยู่ในคลิปแล้วนะคะ ธนบัตรราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ เราเขียนไว้ตัวโตๆเป็นเลขไทยตรงนี้ แล้วก็เลขอาราบิกก็ข้างบนนะคะ เราต้องสังเกตความแตกต่างนะคะ เช่นว่า เลขตรงนี้กับเลขตรงนี้ก็ดูความแตกต่างนะคะ บางทีถ้ามีอะไรที่แตกต่างพอเรานำไปขายทางร้านเขาก็จะรับซื้อนะคะ นี่ก็เขียนว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายรัฐบาลไทยนะคะ เรามาสังเกตดอกไม้ดอกแร่หมดนะคะ นี่สัญลักษณ์อะไรเราสังเกตนะคะ นี่แบง แบงนี้ก็จะมีคำว่าพันไล่ๆทีนะคะ ตรงนี้ก็ นี่เราสังเกตนะคะ ตรงนี้หนึ่งพันบาทแล้วก็มี ขีดตรงนี้ลงมานะคะ ก็ตั้มกันไว้หมดนะคะ กัน คนที่อาจจะเป็นการ ปลอมแปลง เพราะสมัยนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่ากลัวนะคะ ตรงนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเราใช้หน่วยลายเส้นแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าคนละตำแหน่งคนละหน้าที่คนละคนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ พบก็จะมี ห้าเค นะคะ แต่นี่ใบนี้แบงค์นี้ก็เป็น สองเค ด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงรอเก้าเรานะคะ เอ็นที่ไรก็คิดถึงฐานเหมือนกันนะคะ เรามาพลิกดูด้านหลังกันนะคะว่าด้านหลังมีสิ่งอะไรที่แตกต่างไปมั่งนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นว่า เป็นพ่อหลวงรอเก้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปั้นก็อยู่ตรงนี้ก็บอกว่าตาสิ่งที่อยู่ด้านหน้าของ ธนบัตรแล้วก็ พิมพ์ มาติดอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ว่าเป็นลายเส้นหรือเป็นอะไรนั่นก็ถือว่า บางจงก็มีการรับซื้อนะคะ คือมันตะลูพิมพ์ตะลูมาด้านหลังอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพ่อหลวงรอเก้ากับพระ ราชินีพระพันปีนะคะก็ยืนโบกมือ ตักใต้ประชาชนอยู่นะคะนี่ เราจะเห็นว่าประชาชนนี้มายืนอยู่นะคะ พระองค์ก็โบกมือตักใต้นี่เป็น กรุดนะคะให้ทุกคนสังเกตนะคะทุกท่านสังเกต สังเกต ธนบัตร ถ้ามีอะไรแปลกๆดีใจได้เลยว่าเราได้เบี้ยเพราะว่า แต่ละร้านก็จะซื้อสิ่งที่แปลกนะคะ เช่นว่า อะไรก็ได้ นี่ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นสะพานพระพระรามแปดไม้นะคะเพราะว่าไม่ใช่คน กรุงเทพก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะ ไม่จะมั่นไม้นะคะแต่จากการศึกษาก็น่าจะใช่นะ สะพานพระรามแปดถ้าไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ อาจจะมีการผิดพลาดเกิดได้เสมอนี่ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะใครที่เก็บแบงค์พันนี่ไว้แล้วก็คอมเมนต์มามั่งนะคะ ว่าเป็นเปือนกันแล้วเก็บแบงค์พัน ประจงนี้จะไม่เน้นการรับซื้อจะไม่เน้นการขายแต่จะเน้นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตานมีความรู้ตานก็คอมเมนต์มาบอก ช่วงนี้มีอะไรก็ให้ความรู้แม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังดีว่าไม่ทำประโยชน์อะไรเลยนะคะ ให้ความรู้ตานนี่ตรงนี้ช่วยนะคะตีตรงนี้ นะคะเป็นเทปที่เขาทำมาเป็นพิเศษช่วยห้าม แล้วก็มีความหมายด้วยเพราะว่าอาจจะ ป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรนะคะเพราะบางที ไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งตึงอยากก็จะคิดนะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านคงจะมีความสุขกับการรับชมแบงค์พันบาทนะคะ ใช้หมุนเวียนในประเทศไทยอยู่เลยเขากำลังจะเก็บกลับแล้วนะคะรัชกาลที่เก้านะคะจะมีแบงค์กง ในหลวงรัชกาลที่สิบมาแทน รัชกาลที่เก้าต่อไปก็หมดไปเรื่อยๆพอก็ปบก็ก็เก็บนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะคะก็บอกมาประมาณนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับฟังรับชม เรื่องเกี่ยวกับธนบัตรได้ความรู้เล็กน้อยถ้าว่าท่านรับชมเป็นร้อยคลิปก็ได้ความรู้ตั้งร้อยคลิป ไม่มากก็อิดนึงก็ยังดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆฝากช่องนี้ด้วยนะคะถ้าไม่มีการช่วยสนับสนุนก็ไม่มีทางที่โจงจะใหญ่โตขึ้นได้ตอนนี้คนติดตามก็ เกือบจะถึงเกณฑ์แล้วนะคะการทำอะไรมันก็ต้องมีความหวังไปนะคะคนจนๆ คือทำเพื่อว่านานๆไปนะคะ ช่องปีสามปีแล้วแต่ถ้าฐานสนับสนุนช่องเรื่อยๆ อาจจะมีรายได้จาก YouTube เอามากินนม เอามาซื้อกล้องจับใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะก็คงจะดีนะคะนี่เป็นความหวัง สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเหรียญของรักของหวงมั่งนะคะจะได้รู้สึกอบอุ่นใจ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ